กันแล้ว
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยุทธ JO2 Official นะครับ
อย่าเพชรตัวน้อยนิด
มาครับ
ขนาดประตูเพชรยังง่ายเลยนับภาษาอะไรประตูอื่นนะมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาถึงประตูนี้
เจ้าบ่าว
ประตูนี้น่าจะหินนิดนึงนะครับพี่คิดว่าไม่มีปัญหาหรอกทำอะไรดีครับ
ประตูนี้ก็ไม่ค่อยหินหรอกครับ เราจะให้ผ่านง่าย ๆเลย ครับ
อ่ะ ถ้ารู้ๆกันอยู่พี่ไม่รู้ เพราะพิธีกรไม่รู้รู้กันแค่3 คนทำอะไร ให้ผ่านไปเลยเอากระซองให้เลยโอ้ยนี่รู้เขารู้ใจกัน รอช้าให้เสียเวลา ไม่ได้เขารู้ใจกัน ไม่ต้องห่วงค่ะอันนี้ก็ให้ไปเลยมั้งคะ มา
ยัง
อยากให้เจ้าบ่าวใช้เอวในการเขียนชื่อเจ้าสาวหน่อยค่ะ ชื่อเล่นนะคะ
อ๋อเป็นการเคาะสนิมก่อนเหรอคะ
ใช้เอวเขียน ค่ะ
เคาะสนิมก่อนค่ะ
เจ้าบ่าว ชื่อไม่ได้ยาวพี่คิดว่าเจ้าบ่าวทำได้เอาพานไหมพี่ ชื่อเล่น มีชื่อว่าส้มโอเอาใช่เอวใช่เอว ใช่เอวตัวสอเสือ จะได้รู้ว่าเจ้าบ่าวไม่ธรรมดา อย่ามาเล่นกับเจ้าบ่าวนะ สอเสือ นัก เอาด้านข้าง เอาตัวสอเสือ โอ้โห อันนี้คือหัวสอเสือนะนี่ <laughs> สอเสือต่อไปตัวอะไรแม่อากาศ
ไม่โทร
เอาไม่โท เอาไม่โทแม่อากาศนะว่าพิธีกรลืมเลยไม่โท ตัวนี้สวยไอ้ไม่โทตัวนี้สวยสวยต่อไปเป็นมอมา มันจะไม่เห็น <laughs> มันจะไม่เห็นเหลี่ยมของอักษรตัวมอม้านี่มอม้าต่อไปอะไรสระโอ ไม่ยากพี่ว่าไม่ยากสระโอ เห็นไหมนี่คือตัวสระโอ ต่อมานี่คือตัวอ่างโอยังไม่เสร็จนะคะเพราะว่าโอมันยังยักษ์อยู่ ตัวสุดท้ายแล้วออ่างออ่างนะ เอ๊ะทำไมออ่างตรงนี้มันเป็นตรงๆ เอาเยี่ยมมาเสียงปรบมือให้กับเจ้าบ่าวหน่อยนะ เดี๋ยวเอาซองโอ้โหเนี่ยทำอะไรได้หมดเลยเจ้าบ่าวน่ารักมาก เจ้าบ่าวนี่เป็นคนที่น่ารักจริงๆนะฮะน่ารักจริงๆต่อเลยค่ะมาแล้วค่ะน่าจะเป็นประตูสุดท้ายแล กันมาเลย ต้องบอกเลยนะท่านแขกผู้มีเกียรติที่เคารพบ้านนี้ประตูเยอะเพราะว่าลูกสาวก็สวยนะเจ้าบ่าวก็ไม่ได้ย่อท้อหรอกอะไรที่ตั้งใจแล้ววันนี้มาด้วยความเต็มใจเอาประตูสุดท้ายทำอะไรดีด้านนี้
วันนี้ก็เป็นประตูสุดท้ายแล้วนะคะ ที่จะปล่อยเจ้าสาวให้เจ้าบ่าว เราก็อยากรู้ว่าเจ้าบ่าวเจ้าสาวเนี่ยเขาจะมีเสียงที่เรียกกัน แล้วรู้ว่ารู้เลยว่าเป็นเจ้าบ่าว เราอยากให้เจ้าบ่าวใช้เสียงเรียกเจ้าสาว
ส่งสัญญาณรักสัญญาณรักค่ะ
เป็นการใช้สัญลักษณ์ด้วยเสียงที่เป็นสัญญาณว่าพอได้ยินเสียงนี้แล้วเนี่ยเจ้าสาวก็จะรู้เลยว่านี่คือเสียงเจ้าบ่าว
กะหลิงกะหลิง
ดังๆเจ้าบ่าวขอดังๆ
อันนี้มันต้องใช้โทนเสียงนิดหน่อย แล้วทุกคนเงียบนะครับ
กะหลิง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 
น้องส้มโอได้ยินไหมครับว่ากะหลิ่งคืออะไรพี่ไม่เข้าใจนะเขาต้องเข้าใจกันนะ เขาต้องเข้าใจกันเพราะนั้นก็ผ่านสิคะยากอะไรเอาซองมา
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก็นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อครับ สวัสดีครับ
ดังๆหน่อยนะคะ